วันนี้ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะ ประมาณ6 ถึง 70 กล่องประมาณนั้นค่ะ คุ้มแน่นอนค่ะวันนี้น้ำซุป มีน้ำซุปนะคะแล้วก็เราก็เพิ่มเติมไปนิดหน่อยนะคะอันนี้ชุดละ60 บาทจ้า บริการจัดส่งถึงที่ ตามบริเวณที่เราได้จำกัดพื้นที่ไว้นะคะก็คือเขตตลาดปากน้ำแล้วก็ เขตตลาดหลังสวนนะคะ ข้าวเช้าค่ะข้าวเช้านะคะวันนี้เดี๋ยวทำทยอยส่งเรื่อยๆนะคะเพราะว่า ข้าวหมูแดงก็อยากให้กิน ร้อนๆนะคะแต่ก็มันก็ไม่ร้อนเหมือนกับตอนอยู่หน้าเตาแล้วค่ะนะคะแต่ก็ได้ประมาณนึง เป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบนะจ๊ะวันนี้ ประมาณ70 กล่องนะคะ ประมาณ70 กล่องค่ะวันนี้ ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะที่คอยสนับสนุนนะคะอุดหนุนกันตลอด มานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวรับให้ดูอันนี้จะเป็นหมูกรอบของเรานะคะ8 โมงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องรีบผลิตแล้วอันนี้เป็นหมูกรอบของเรานะคะคือกรอบมากทุกคน กรอบอร่อยนะคะนี่เป็นหมูกรอบของเรานะคะ โชว์ค่ะโชว์ค่ะนี่ทำเองนะคะ หมูกรอบของเราทำเองหมูแดงทำเองนะคะรับประกันความอร่อยค่ะ จัดเลี้ยงจัดสัมมนาอะไรเหมาไปงานไหนทักมาได้นะคะมาคุยกันได้นะคะ แบบนี้ชุดละ60 บาทนะคะ ชุดละ60 บาทนะจ๊ะ ค่ะ เนี่ยหั่นไว้แล้วแม่ เป็นหมูกรอบนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีที่เข้ามารับชมนะคะ อันนี้เป็นข้าวหมูกรอบนะคะ กรอบมากค่ะ ให้ฟังเสียงนะคะ กรอบมากนะคะ มาไม่นานนะคะแม่ค้าจะรีบไป มาโชว์ของค่ะ มาโชว์ของนะคะมาแป๊บเดียวค่ะ มาไม่นานนะคะเดี๋ยวก็จะไปค่ะเพราะว่า ตั้งกล้องนานๆโทรศัพท์มันร้อนด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะเดี๋ยวให้ดูว่ามันสวยยังไงนะคะ น่ากินมาก ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็มีน้ำแดงนะคะมีน้ำแดงแล้วก็มีน้ำ ดองซีอิ๊วนะคะไอ้พริกดองซีอิ๊วนะคะแล้วก็เราจะมีน้ำซุปนะคะ เราจะมีน้ำซุปด้วยนะคะเดี๋ยวเราให้ดูน้ำซุปของเราค่ะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นน้ำซุปนะคะใส่ถุงแยกให้ไปสีเหลืองทองเลยค่ะทุกคนน้ำซุปของเรารับประกันนะคะความอร่อยนะคะไม่จืดไม่ชืดนะคะเย็นแล้วก็ยังอร่อยนะคะ อันนี้ชุดละ60 บาทนะคะทุกคน60 บาทมีแตงกวาด้วยลืม ก็จะไปให้แบบนี้นะคะ60 บาทจัดเลี้ยงจัดสัมมนานะคะหรือจะเหมาไปงานไหนๆสามารถทักมาคุยกันได้นะคะอันนี้นะคะ60 บาท ฝากไว้ด้วยนะคะ จะไปแล้วค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม อันนี้60 บาทนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เฮงๆรวยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ